สวัสดีครับ ลิเวอร์พูลตื้อเท่านั้นที่ครองโลกครับ ลิเวอร์พูลเตรียมที่จะมีการยื่นข้อเสนอครั้งใหม่ในการขอซื้อตัวทางด้านอเล็กซานเดอร์ อิซัก ศูนย์หน้าของนิวคาสเซิลนะครับแหมต้องการอยากจะปิดดีลให้ได้นะครับ ก่อนที่ตลาดการซื้อขายจะปิดตัวลง โอ้ไม่ยอมจริงๆนะสำหรับทางด้านลิเวอร์พูลครับ ป๋าจริงๆอ่ะสำหรับทางลิเวอร์พูลครับเนี่ยเดี๋ยวดูนะครับว่ารอบใหม่ที่จะยื่นเนี่ยจะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับ นักเตะชาวสวีเดนนี่เมื่อฤดูกาลที่แล้วกดไป ยี่สิบสาม ประตูนะครับในพรีเมียร์ลีก แต่ว่าในการลงเล่นช่วงทัวร์พรีซีซั่นกับฝั่งของนิวคาสเซิลนี่ไม่ลงสนามเลยนะนะครับนับตั้งแต่เกมที่พบกับทางด้านเซลติกนะครับต่อด้วยเรื่องของการทัวร์เอเชีย แล้วก็นี่เดี๋ยวจะมีการลงเล่นพบกับทั้งทางด้านเอสปันยอลและก็แอตเลติโกมาดริดนะครับ อิซักก็จะไม่ได้ลงเล่นด้วยครับ ตอนแรกดีฝั่งของนิวคาสเซิลนี่กะว่าจะใช้งานของทางด้านอิซักนะนะครับ แต่ว่าตอนนี้เดลี่เบลออกมาระบุนะครับว่านักเตะวัย ยี่สิบห้า ปี จะไม่มีส่วนร่วมกับทั้งสองเกมดังกล่าว ก่อนหน้านี้อิซักนี่มีการออกมาบอกแล้วครับว่ามีปัญหาอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ ก็เลยไม่ได้มาทัวร์กับฝั่งของนิวคาสเซิล แต่จริงๆแล้วคือทุกคนรู้นะครับว่าเขานี่คือ กำลังหาเรื่องกับทางด้านนิวคาสเซิลครับ เขาต้องการที่อยากจะย้ายไปเล่นให้กับลิเวอร์พูลครับ ก็เลยกวนทางฝั่งของนิวนี่แหละ ลิเวอร์พูลได้มีการยื่นข้อเสนอครั้งแรกมาแล้วนะครับ หนึ่งร้อยสิบ ล้านปอนด์บวกกับ add-on แต่ว่านิวคาสเซิลปฏิเสธไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ล่าสุดฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับ กูรูชื่อดังออกมาระบุเลยนะ ว่าลิเวอร์พูลครับ เตรียมที่จะมีการยื่นข้อเสนอครั้งใหม่ให้กับทางด้านนิวคาสเซิลครับ เพียงแต่ว่านิวคาสเซิลนี่จะต้องเปิดประตูยอมรับนะนะครับ คือถ้าหากนิวคาสเซิลบอกโอเคยื่นได้ พวกเขาก็จะยื่นอีกรอบนึง นิวคาสเซิลตอนแรกตั้งราคาค่าตัวเอาไว้สูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์นะครับ แต่ดูแล้วดีคงจะไม่ถึงขนาดนั้นล่ะ ลิเวอร์พูลนี่คือได้เงินจากการขายดีอาร์ตนะครับ รวมถึงกำลังจะได้เงินจากการขายทางด้านดาร์วินนูเยสไปอยู่กับอัลฮิลาลครับ เขายังคงมีเงินเหลืออยู่นะ นิวคาสเซิลนี่คือมีการคาดการณ์กันนะครับ ว่าสาเหตุที่ยังไม่ยอมขายอิซักออกจากทีม เพราะว่ายังไม่สามารถจะหาศูนย์หน้าคนใหม่มาแทนที่ของนักเตะคนนี้ได้นะครับ หลังจากที่พลาดทั้งอิกิเตเก้นะครับ รวมถึงเบนจามินเซสโก้ด้วย ตอนนี้บอกว่าอาจจะไปเอาทางด้านนิโคลัสแจ็กสันครับ เพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลถ้าต้องการจะได้อิซักก็ภาวนาแล้วกันนะครับ ให้นิวคาสเซิลเนี่ยหาศูนย์หน้าคนใหม่ได้เร็วๆครับ ตอนนี้ก็มีข่าวว่าทางฝั่งของนิวคาสเซิลนี่กำลังพิจารณานะครับอากิโฮวานักเตะกองหน้าของปอร์โตอีกหนึ่งคนด้วยครับแหมก็มองไว้หลายๆทางเลือกครับ barcelona งานเข้าซะแล้วนะครับ หลังจากที่ทางฝั่งของสโมสรได้ออกมาแจ้งอย่างเป็นทางการนะครับ บอกว่า โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ศูนย์หน้าชาวโปแลนด์นี่มีปัญหาอาการบาดเจ็บ ถึงแม้ว่าจะบอกว่าบาดเจ็บเล็กน้อยก็ตามนะครับ แต่ว่าลาลีก้ากำลังจะเปิดอยู่แล้วนะ โห แล้วนักเตะตัวหลักมีปัญหาอาการบาดเจ็บ ยังไงล่ะทีนี้เนี่ยครับ ก็เกมที่พบกับทางด้านโคโมนี่ก็ไม่มีทางฝั่งของเลวานอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเกมแรกของศึกลาลีก้าต้องออกไปเยือนทางด้านมายอร์กาเนี่ยครับ วันที่ สิบหก นะครับ คือวันที่ สิบหก เนี่ยแหมจะมีชื่อของเลวานหรือเปล่า แหมอะไรกันเนี่ย ดูที่พอทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะลงล็อกเนี่ย ดันมีปัญหาการบาดเจ็บซะเฉยเลยนะครับ แล้วแถมเป็นนักเตะตัวหลักซะด้วยครับเนี่ยย้อมสีผมใหม่ดีนะ ไม่ค่อยไม่ค่อยเฮงเท่าไหร่เลยนะครับ โดยทางด้าน barcelona ออกมาระบุนะครับว่าเลวานดอฟสกี้นะครับ นักเตะ first team player นี่มีปัญหาอาการบาดเจ็บ hamstring ครับ นักเตะนี่จะไม่สามารถลงเล่นได้นะครับ ในเกมวันอาทิตย์นี้ จะมีการตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเขาจะสามารถกลับมาลงสนามได้อีกครั้งเมื่อไหร่ครับ เฮ้ย เอาแล้วไงสำหรับทางด้าน barcelona ครับ แล้วยังไม่สามารถจะ register ฝั่งของมาคาร์แรชฟอร์ดได้ด้วยนะแหมอุตส่าห์วางแผน B เอาไว้นะครับ ว่าถ้าไม่มีเลวานก็จะใช้ทางด้านมาคาร์แรชฟอร์ดเนี่ยครับ งานนี้เจอสองด้านเลยนะครับ ข่าวร้ายของทางด้าน barcelona ครับแนวรุกแต่ไม่เป็นไรหรอกนะ barcelona ก็ยังมีทั้งทางด้านลามิวยามาลอยู่นะครับ มีราฟินญาอยู่นะครับ ดันทางด้านแดนนี่อัลโมขึ้นมาเล่นเป็น false nine ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะนะครับ ถ้าในกรณีที่เลวานกลับมาไม่ทันจริงๆครับ นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีเฟอร์รานตอเรสนะแต่เฟอร์รานตอเรสนี่เหมาะจะเป็น super sub มากกว่าออกสตาร์ทเป็นตัวจริงครับ โคเซ่ฟิลิกซ์ดิอาสนะครับนักข่าวของมาก้าออกมาระบุว่าเรอัลมาดริดครับรู้แล้วค่าฉีกสัญญาของวิตินยาครับ เก้าสิบ ล้านยูโร จดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ซัมเมอร์นี้นะครับ เป็นซัมเมอร์หน้า นี่คือหนึ่งในหลายๆชื่อนะครับ ที่เรอัลมาดริดต้องการอยากจะได้ครับ นักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์แม่ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็แสดงว่าชื่อก่อนหน้านี้ที่มีการพูดถึงกันเนี่ย น่าจะโดนตัดทิ้งนะนะครับ อาจจะเป็นทางด้านวิตินยานี่แหละครับ นักเตะชาวโปรตุเกสของทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงมันติดตรง psg นี่แหละครับแม่คือแต่อย่างไรก็ตามนะครับ พอมีไอ้เรื่องค่าฉีกสัญญาปุ๊บเนี่ยไม่จำเป็นแล้วจะต้องไปคุยอะไรกับทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงครับจ่ายค่าฉีกสัญญาจบเลย แล้วก็ขึ้นอยู่กับตัวนักเตะแล้วครับว่าอยากจะย้ายมาอยู่กับเรอัลมาดริดหรือเปล่า แล้วถ้าหากวิตินยาย้ายมาอยู่กับเรอัลมาดริดขึ้นมาจริงๆแล้วก็โอ้โหปารีสแซงต์แชร์แมงนี่แบบ ยิ่งจะโหทั้งโกรธทั้งเกลียดเรอัลมาดริดนี่มากกว่าเก่าอีกนะ หลังจากที่มีปัญหากันตั้งแต่ mbappe มาก่อนหน้านี้นะครับ จริงๆแล้วฝั่งของชาบีเองนี่ก็อยากจะได้นักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์สักคนหนึ่งคนนะครับในซัมเมอร์นี้ แต่ว่าฟลอเรนติโนเปเรสบอกว่าพอได้แล้วนะครับไม่ซื้อแล้วเอานักเตะที่มีอยู่นี่ก็ใช้ตรงนี้นี่แหละครับ วิตินยานี่ต้องบอกนะครับว่าฮอตมากๆเลยนะครับนี่มีโอกาสเหมือนกันนะครับที่อาจจะขึ้นมาติด top สาม top ห้าก็ได้นะครับนักเตะที่จะคว้ารางวัลบัลลงดอร์ครับจากผลงานเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาทั้งในระดับสโมสรนะครับแล้วก็ระดับทีมชาติกับทีมชาติโปรตุเกสเนี่ยพาทีมนี้คว้าแชมป์เนชั่นลีกได้ด้วยนะ ค่าฉีกสัญญา เก้าสิบ ล้านยูโรนี่จะมีในปี สองพันยี่สิบหก นะครับ เพิ่งมีการต่อสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงไปจนกระทั่งถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเก้า ราคานี้เรอัลมาดริดบอกว่าอ่ะโอเค รับได้นะครับ เพราะว่าคุณภาพของเขานี่คือแหมราคานี้ก็ต้องบอกว่าถูกแล้วล่ะ อย่างที่บอกนะครับว่าคือถ้าจ่ายค่าฉีกสัญญาปุ๊บก็คือจบละ ไม่ต้องไปสนใจแล้วครับว่าปารีสแซงต์แชร์แมงนี่จะทำหน้าทำตายังไงครับ เดี๋ยวดูนะครับ สองพันยี่สิบหก ครับ เจอกันหรือเปล่าครับสำหรับทางด้านวิตินยากับเรอัลมาดริด แผนใหม่ของชาบี้นี่โหงงหมดเลยนะครับ นี่บอกว่าจะเอาทางด้านดาบิดอาราบาเนี่ย ขึ้นมาเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ครับ เออ เอากับเขาเข้าไปสิ นักเตะที่เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กกองหลังนี่ทางฝั่งของชาบี้บอกว่าเดี๋ยวดันขึ้นไปเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์แล้วกันนะครับ กองหลังของเรอัลมาดริดค่อนข้างจะเยอะนะครับ อย่างตัวกลางนี่ก็มีทั้งทางด้านดีนฮิวเซนนะครับ มีทั้งทางด้านรูดิเกอร์เนี่ยครับ มีทั้งทางด้านราอูลเอเซนซิโอนะครับ มีทั้งทางด้านมิลิเตาเนี่ยครับ โหอาราบานี่อยู่ท้ายๆเลยนะครับ ส่วนซ้ายขวานี่ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยเต็มไปหมดนะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านคาเรรัส เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับแดนนี่คาบาคาลเนี่ยเฟอร์รองเบนดี้นะครับอาราบาจะไปเล่นตรงไหนล่ะ เอ๊ะแต่บางบางครั้งก็เห็นอาราบาดิโยกไปเล่นทางทางฝั่งซ้ายด้วยนะ แต่ชาบี้มาแปลกครับ ชาบี้บอกว่าก็เดี๋ยวจะดันนักเตะวัย สามสิบสาม ปีคนนี้นะครับ ดันขึ้นมาเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ดูครับ ลองให้เขามาเชื่อมเกมดูครับ เพราะว่าเรอัลมาดริดยังไม่มีนักเตะประเภทนี้อยู่ในทีมเลย แล้วทำไมถึงมีความมั่นใจครับในตัวของทางด้านอาราบา ก็เพราะว่าเขาเคยเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์มาก่อนนะครับ สมัยที่เขาเล่นให้กับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกแม่สมัยนู้นกับสมัยนี้มันก็ต่างกันเยอะนะ และอย่างหนึ่งอาราบาตอนนี้อายุ สามสิบสาม ปีแล้วล่ะ คิดว่าน่าจะน่าจะเป็นการลองดูก่อนนะครับว่า work หรือไม่ work ครับ ถ้าไม่ work จริงๆนี่ก็คงจะต้องดันกลับไปเล่นในตำแหน่งกองหลังเหมือนเดิมนะครับ ดาบิดอาราบาดียืนยันนะครับว่าเขาไม่ต้องการที่อยากจะย้ายทีมครับในซัมเมอร์นี้ครับ คริสเตียโนโรนัลโดแหมฮอตจริงๆนะครับ นี่ล่าสุดยิงแฮตทริกให้กับทางด้านอัลนัสเลอร์ครับในช่วงของพรีซีซั่นที่ผ่านมานะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้ถึง สี่ ประตูต่อศูนย์หนึ่งในนั้นเป็นลูกโทษที่จุดโทษนะครับแต่อีก สอง ลูกนี่ก็เป็นลูกยิงแล้วก็ลูกโหม่งนะครับสำหรับทางด้านคริสเตียโนโรนัลโดครับ อายุ สี่สิบ ปีแล้วนะครับ หลังจากยิงแฮตทริกได้นี่ก็ออกมาโพสต์นะครับ บอกว่า keep pushing there's more to do นะครับก็พยายามจะผลักดันต่อไปครับ ยังมีอะไรที่ต้องทำอีกเยอะครับ ก็ ไม่หยุดอยู่แล้วนะสำหรับทางด้านคริสเตียโนโรนัลโดครับ ช่วงของการอุ่นเครื่องที่ผ่านมานี่อาร์นาเซอร์ก็ถือว่าไม่เร็วทีเดียวนะครับ ก่อนหน้านี้ สอง เกมก็ชนะทั้ง สอง เกมชนะชนะ ห้าสอง แล้วก็ชนะ สองหนึ่ง นะครับ เกมที่ชนะ สองหนึ่ง นี่เอาชนะตูลูสนะครับ ส่วนเกมสุดท้ายช่วงพรีซีซั่นนี่จะเจอกับทางด้านอัลมาเรีย ก่อนที่วันที่ สิบเก้า สิงหาคมครับ เจอกับทางด้านอัลอิติฮัดซาอุดิซุปเปอร์คลับนะครับ รู้นะครับว่าแหมเล่นในลีกของซาอุคู่แข่งสำคัญสำคัญก็คืออัลอิติฮัดกับทางด้านอัลฮิลาลนั่นแหละนะครับอัลนาเซอร์จะต้องพยายามทำให้ได้นะครับเราต้องพยายามคว้าแชมป์ให้ได้แหมปีนี้ก็เสริมทัพนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการได้ทางด้านชาวฟิลิกส์มานะครับแล้วก็ได้ตัวผู้จัดการทีมคนใหม่ด้วย แล้วล่าสุดนี่ฟาบริซิโอโรมาโนออกมาระบุด้วยนะครับว่าอัลนัสเซอร์ได้มีการติดต่อไปที่บาเยิร์นมิวนิกนะครับในการที่จะขอซื้อตัวคิงส์ลีย์โคมองครับนักเตะแนวรุกของบาเยิร์นเข้าสู่ทีมโห แนวรุกจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยหรือเปล่าเนี่ยคริสเตียโนโรนัลโดคิงส์ลีย์โคมองนะครับชาลฟิลิกส์แล้วก็ยังมีทางด้านมาเน่อยู่นะอัลนัสเซอร์ฤดูกาลที่จะมาถึงนี่เอาจริงครับแต่ก็ มีคนที่เป็นหัวหน้าโปรเจกต์อย่างคริสเตียโนโรนัลโดครับปีนี้หมายมั่นปั้นมือครับว่ายังไงจะต้องคว้าแชมป์ให้ได้ครับ และก็พบกับ Inside Sports ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ